สวัสดีครับ อยู่กับเด็ด ch เหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้สายๆ วันนี้ก็ปาพ่อแม่พี่น้องมาจ้วยผมฮดน้ำสวนพริกนะครับ สวนพริกของผมใจ๊ระบบหื้อน้ำก็ใจ๊ระบบเทปน้ำพุ่งนะครับ ก็หันปุ่งสลังสลังจี้นะครับ เปิดแล้วก็ไปนั่งดูครับ นั่งผ่อเลยครับ ถ้าเปิ้นเปียะเปิ้นจุ่มก็ย้ายจุดนะครับ วันนี้จะมาตอบคำถาม FC นะครับ ที่ถามว่าเฮาควรจะเปิดกี่เส้นดีเทปน้ำพุ่งนะครับ แต่ของผมนี่เปิดสามเส้นนะครับ นี่ครับ ทุกจุดจะต้องมีบอลวาล์วนะครับ นะครับ หนึ่งจุดนะครับ พอข้างบนมันก็มีทุกจุดเลยนะครับ นี่ครับ ที่สายเมนวิ่งนี่นะครับ หนึ่งจุดนะครับ นี่จุดครับ สองจุด นี่เปิดสามเส้นนะครับ ปัจจัยที่ร่วมว่าเฮาจะเปิดกี่เส้นนะครับ หนึ่ง ปั๊มน้ำครับ ของผมใจ๊ปั๊มน้ำ 2 นิ้ว 2 แรงนะครับ นะครับ พอปั๊มน้ำอยู่ทุกปุ่นนะครับ กว่าจะวิ่งมาได้นะครับ วิ่งมาตรงนี้ได้ก็ประมาณ 100 เมตรนะครับ โก้งไปโก้งมานี่นะครับ สำหรับว่าจะเปิดกี่เส้นดีนะครับ เฮาก็ดูความแรงของน้ำครับ ถ้าความแรงของน้ำมัน เฮาเปิด สมมติว่านี่ครับ สมมติว่าผมเปิดห้าเส้นนะครับ เปิดห้าเส้น ห้าจุดนะครับ มันอ่อนครับ เออ นั่นแม่นแล้วครับ มันปุ่งบ่แฮงครับ เฮาก็ลองเปิดสี่เส้นดูนะครับ ปิดนี่เส้น เอ้า สี่เส้นยังอ่อนอยู่ เฮาก็ปิดนี่เส้น เปิดสามเส้น เอ้า สามเส้นพอดีนะครับ ผมก็เปิดสามเส้นจี้นะครับ ครั้งแรกอาจจะงงๆ กั๋นอยู่นะครับ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้แรงดันของน้ำเลยครับ หลังจากที่เฮาฮู้แรงดันของน้ำแล้ว เฮาจับจุดได้แล้ว เฮาก็จะง่ายแล้วครับ ในก๋านทำงานนะครับ นี่ครับ ของผมก็เปิดสามเส้นนี่ก่อนครับ สามจุดนี่ก่อนครับ ทุกจุดจะต้องมีบอลวาล์วนะครับ นี่ครับ พอครับ นี่ครับ บอลวาล์วจะมีทุกจุดเลยนะครับ นี่ครับ ไล่ไปนะครับ จนสุดปุ้นเลยนะครับ บอลวาล์วจะมีทุกจุดเลย เพราะว่า หลังจากที่จุดนี้ชุ่มเปียะดีแล้วนะครับ เฮาก็ต้องปิดบอลวาล์วไว้นะครับ แล้วเฮาก็จะมาเปิดแหมสามเส้นนี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม ตี้บ่ได้หดเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวจุดนี้ก็คงจะจุ่มนะครับ นี่ครับ ถ้าจุดนี้จุ่มดีแล้ว เฮาก็จะปิดแล้วครับ ปิดแล้วเปิดแหมนะครับ เส้นนี้ แล้วก็เส้นนั้นนะครับ ตรงนี้ยังบ่ได้หดเลยนะครับ ยังบ่ได้หื้อน้ำเลยนะครับ นะครับ แรงดันของน้ำหม่องนี้ก็พอดีแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องครับ นะครับ งามๆ ครับ ตัวนี้นะครับ เทปน้ำพุ่ง บางคนว่าไว้ห่างกั๋นก่อครับ ผมไว้ห่างระยะ 2 เมตรนะครับ 2 เมตรมันจะพุ่งรัศมีควบคุมหมดแล้วครับ ควบคุมตึงแปลงตึงหยังหมดนะครับ นี่พอห้องน้ำเปียะหมดแล้วนะครับ ห้องสวนพริกนะครับ นี่ครับ หลังแปลงพริกก็จุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ย้ายแล้วนะครับ นะครับ ปุ่งอี้ได้ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าบ่แฮงกว่านี้เปิ้นก็จะบ่ป้วนต้นพริกนะครับ ถ้าป้วนต้นพริกจี้นะครับ พริกได้กิ๋นทั่วถึงหมดนะครับ นี่เดี๋ยวก็เส้นนี้ก็จะปุ่งมาหาแล้วครับ นี่ครับ ก็เป็นคำถามหรือเป็นคำตอบนะครับ สำหรับ FC นะครับ ที่ถามมานะครับ เปิดกี่เส้นดีนะครับ เราก็ดูแรงดันของน้ำตัวเองนะครับ ระยะห่างผม 2 เมตรนะครับ 2 เมตร ว่าเทปน้ำพุ่งขยับได้นะครับ ขยับซ้ายขวาซ้ายขวาได้นะครับ มันบ่ต้องซีเรียสอย่างนักนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ ที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะใดก็จะบ่ลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเน้อครับ ปะกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ